สวัสดีค่ะ เมย์จรัสพิษค่ะ วันนี้มาวันหยุดมาเกาลงเส่งเส่งลามโต ซอยร้านไทยนะคะ เหมือนเหมือนบ้านเราเลย มีอาหารไทยทุกอย่าง อันนี้เกาลงเส่งเส่งลามโต คนเยอะแยะเลยมาช้อปปิ้งไทยจีนฝรั่ง อินโดแขก ก็มา อันนี้ร้านสมุนไพรเทียนไทยนะคะ มีสมุนไพรทุกอย่างเลยเขาขายสมุนไพรสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ร้านสมุนไพรเทียนไทยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
ยายนาตาศร Channel
ขายของดีไหมคะวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่เช้ามาก็พอได้
จ้า
จ้าส่วนมากก็จะเป็นสมุนไพร
สมุนไพรนะคะ สมุนไพรอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นเอ่อชาตะไคร้เตยหอม
โอ
คือผสม้ใบเตยกับตะไคร้ผสมใบเตยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันแล้วก็ตะไคร้ล้วนตะไคร้ล้วน
จ้า
มีหลายอย่าง
ชาเขียวใบหม่อนก็มีใบเตยมีทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใครสนใจ
สินค้ามาจากไทยค่ะ
ลูกประคบ ลูกประคบก็มี แล้วนวลนวลนครพนมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรคะวันนี้ชอบอะไร นวลนครพนม
จะซื้ออะไรมันของเยอะแยะไปหมดเลยนี่คืออะไรก็ไม่รู้เลยนี่เหมือนทำไมมันเหมือนเออ
ไม่มันดีสำหรับนวดนะ พี่นวลปวดเมื่อยปวดหลังอะไรนะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เออนวดได้หมดเลยแข้งขาได้หมดเลยเหมือนปลาหมึกมากกว่าเออ
อันนี้นวดนวดใช่ใช่นวดแบบนี้ล่ะไอ้อันนี้ทำจากกะลามะพร้าวใช่ไหม
ใช่ใช่ต้นมะพร้าว กะลามะพร้าวเหรอ
โอ้ย
ใช่ต้นมะพร้าวเลยแหละ พวกนี้จะเป็นต้นมะพร้าวหมดเลย
มือก็
วัตถุดิบจากต้นมะพร้าว
อุ้ยดีเนาะ
เออวัตถุดิบจากต้นมะพร้าวหมด
สินค้าไทยของเรานี่ดีดี
ใช่มือเหรอเนี่ย
จ้า อันนี้เกาหลงเซงเซงลามโตนะคะ ซอยร้านไทย มันก็เหมือนบ้านเราเลย อยากได้อะไรมีทุกอย่างค่ะ
มีซอยเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อมีไอ้นั้นป่ะน้ำมันเลี้ยงขา
น่ะ
น้ำมันด้วยค่ะมี
ดูสิคะ เกาหลงเซงเซงลามโต คนคึกคักเลย เพราะว่ามันมีรถไฟ เห็นแล้ว ดูสิ มีแป้งเปาโลด้วย อะไรนะ อะไรเซนลุกเหรอ ไม่ใช่เปาโล อันนี้แป้งอะไร โอ้ มีทุกอย่างเลยนะคะ เสื้อก็มี ร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าเขามีไทยจีนฝรั่ง โอเคนะคะสวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ.